การเติมเงิน True Money Wallet ด้วยแอปกสิกร ก่อนจะเติมเงินนะครับ เพื่อนๆลองมาเช็คที่แอป True Money Wallet ก่อนนะครับ ว่าเพื่อนๆมีเงินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเช็คในส่วนของตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าใส่รหัสเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอป True Money Wallet แล้วนะใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้ามาที่หน้าหลัก เพื่อนๆก็จะเห็นยอดเงินคงเหลืออยู่ในหน้าหลักเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดู ตอนนี้ยอดเงินคงเหลือของตัวอย่างนะฮะมีอยู่ สิบสองบาทจุดห้าสาม สตางค์นะปัดแอป True Money ออกไปนะฮะเข้ามาที่แอปกสิกรอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แอปกสิกรจะเป็นอยู่ในเครื่องเดียวกันก็ได้นะฮะหรืออยู่คนละเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้ผมเติยกตัวอย่างที่อยู่ในคนละเครื่องนะครับ เปิดแอปกสิกรเข้ามานะฮะเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเติมเงินนะฮะอยู่หน้าแอปกสิกรเลย โดยที่ยังไม่ได้ล็อกอินหน้าจอนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตล็อกอินหน้าจอก่อนนะครับโอเคใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะพอกดเติมเงินแล้วนะฮะอยู่ในหน้าแรกนะฮะก็ก็จะเห็นค่ายของอ่าค่ายของการเงินต่างๆนะฮะคลิกไปที่ True Money Wallet ได้เลย True Money Wallet จะอยู่ขวามือสุดนะครับ จากนั้นบรรทัดแรกนะฮะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของปลายทางนะหรือของอ่าหมายเลขที่เราจะเติมเงินเข้านะฮะหมายเลขโทรศัพท์นี้ต้องแม่นนะครับ ต้องแม่นเพราะว่ามันจะไม่มีชื่อของปลายทางนะฮะหมายถึงชื่อคนนะฮะมันจะไม่มีเหมือนเราโอนตู้โอนอะไรนะมันจะไม่มีนะครับ มันจะมีให้เรากรอกใส่เป็นตัวเลขเฉยๆนะครับโอ้ใส่ตัวเลขเบอร์โทรแล้วนะฮะก็ใส่จำนวนเงินด้วยนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใส่จำนวนเงินเข้าไป ตรวจสอบสักสองสามรอบนะครับ ของหมายเลขโทรศัพท์ บางทีเราอาจจะเคลื่อนอ่าพิมพ์พิมพ์พลาดได้นะฮะมันก็จะไม่เข้าตรงเป้านะฮะอันนี้ก็ตรวจสอบไม่ต้องรีบนะครับตรงนี้ พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็กดถัดไปได้เลยนะฮะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินกำลังตรวจสอบนะตรวจสอบยอดเงินตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์นะครับ พิมพ์ผิดสามารถกดลบออกนะฮะกดลบออกได้นะฮะจากนั้นก็กดตกลงได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอกดตกลงแล้วนะฮะก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่ง ทางแอปกสิกรก็จะออกเป็นใบสลิปออกมาให้เหมือนการโอนเงินทั่วไปนะฮะการโอนเงินปกติ นะก็จะมีข้อความเข้าด้วยนะครับ อันนี้ปัดแอปกสิกรออกไปได้เลยนะฮะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบแอปปลายทางนะฮะนั่นก็คือ True Money Wallet นะฮะว่าเงินเข้าหรือยังฮะเข้าไปที่แอป True Money Wallet ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะฮะก็ทำการล็อกอินใส่ username password นะใส่ password ของตัวเองเข้าไปนะครับ อันนี้ขอขออนุญาตนิ้วนิ้วบังนิดนึงนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะฮะก็เพื่อนๆก็จะเห็น True Money Wallet หน้าแรกนะฮะคลิกไปที่ยอดเงินคงเหลือนะก็จะเงินเข้าแล้วนะครับเรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน ถ้าท่านชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ทางช่อง Money Man by โค้ชอมรจะนำส่งคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านทุกวัน